สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมจ่าโท Speed rocker นะครับวันนี้เราอยู่กันใน หัวข้อการใช้ชีวิตในค่ายทหารตอนฝึกครับผมอ่ะคือมันจะมีทั้งตอนฝึกแล้วก็มีทั้งตอนหลายๆตอนเลยที่ผมได้ผ่านพบเข้ามาในช่วงหนึ่งของชีวิตผมนะครับผมก็อ่ะเราจะมาพูดถึงตอนฝึกกันดีกว่าเนาะ ก็ผมมีโอกาสได้ไป จับใบดำใบแดงในปี ในปี หก ปีอะไรปีนี้หกเจ็ดหก ปีหกเจ็ดนะครับผมก็คือผมมีโอกาสได้มาทำการจับใบดำใบแดงความจริงผมต้องจับตั้งแต่ปีหกหกแล้วแต่ผมผ่อนผันมาปีหนึ่งเพราะตอนนั้นผม ติดเรื่องต่างๆนานาที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ เคลียร์แล้วนะครับผมแล้วก็ได้ทำการไปจับใบดำใบแดงนะครับผมแล้วก็สรุปผลได้ว่า แดงเต็มมือครับ ในส่วนของ ผมได้ไปโดนทหารบกนะครับผมคือทบนะครับผมอ่าพัดหนึ่งนะครับผมไปยังที่รับนะครับผมแล้วก็ส่งตัวไปยังจังหวัดผมไม่ได้อยู่ในจังหวัดของตัวเองนะมันต้องย้ายไปจังหวัดแต่อยู่ในภาคกลางนี่แหละอ่า นะครับผมก็ย้ายเข้าไปนะครับผมก็ เรียกได้ว่าสามวันแรกเป็นสามวันที่สบายที่สุดที่ผมฝึกมาสามวันแรกคือสามวันที่สบายที่สุดนะครับผม หลังแล้วหลังเริ่มหลังยิ่งสัปดาห์สุดท้ายที่แบบยิ่งแบบโอ้โหจะตายให้ได้นะครับผมก็ เรียกได้ว่าการฝึกในช่วงสัปดาห์แรกเป็นการฝึกในการของการเดินแล้วก็การ การเรียกได้ว่าการ ฝึกสมาธินะครับผมอ่า ส่วนสัปดาห์ที่สองเนี่ยคือมันจะเป็นสัปดาห์ของเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์การแผงฤทธิ์ของ หลวงพ่อปี๊ดวัดพุ่งเหลานะครับผม และหลายคนคงไม่รู้จักหลวงพ่อปี๊ดวัดวัดพุ่งเหลานะครับผมหลวงพ่อปี๊ดวัดพุ่งเหลานะครับผมมันจะเป็น พระที่ห้อยอยู่บน พวกสิบเวรพวกอะไรพวกนี้ที่แบบ ปอกแดงแสลงใจอ่ะอ่าพวกอ่าพวกฝึกผู้ฝึกเราเนี่ยแหละอ่าพวกผู้ฝึกของพวกเราเนี่ยแหละของพวกทหารใหม่แบบผมนะครับผมมีทั้งครูทหารใหม่แล้วก็พวกปู่พวกจ่าแกนะครับผมอ่า มันก็คือนกหวีดเนี่ยนะครับแต่ว่ามันเป็นนกหวีดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมถ้ามันอยู่ในคอของสิบเวรวันนั้นนั่นแหละครับคือหลวงพ่อปิดวัดพุ่งเหลาคือองค์ประกอบของพระรูปนี้นะครับผมก็คือปิดปุ๊บทุกคนจะพุ่งลงไปอยู่กับพื้นนะครับอ่ะสัปดาห์ที่สองเนี่ยมันจะเป็นสัปดาห์ในส่วนของการเจรไนให้เป็นทหารใหม่ให้เปลี่ยนจากเลือดแดงเนี่ยเป็นเลือดเขียวให้ให้รู้จักในการของสิ่งต่างๆที่เราควรทำนะครับผมแล้วก็มีการทำนู่นทำนี่ก็แล้วๆไปนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ได้กินกล้วยเรียกได้ว่าเป็นกล้วยทั้งเปลือกนะครับก็ก็กินกันไปก็อร่อยดีแรกๆฝาดหลังๆก็อร่อยนะครับผมก็กินไปนะครับผมไข่กรอบก็เคยกินนะครับผมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยกระผมเคยกินมาเกือบทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารรวมมิตรหรืออะไรพวกนี้ผมก็เคยกินอ่ะในส่วนของตอนฝึกนะมันก็การอาบน้ำก็จะเป็นการอาบน้ำรวมทั้งอ่าร้อยกว่าคนเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นสองพะอ่าจะแบ่งจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใช่ไหมอ่ะกลุ่มแรกอาบตรงนี้อีกกลุ่มนึงอาบตรงนี้อ่ะมันจะมีในโรงน้ำกับในห้องข้างนอกอ่ะมันก็เพราะว่าร้อยกว่าคนอ่ะคือมันอัดไม่ได้อยู่แล้วมันอัดเต็มที่ได้แค่ประมาณหกสิบนายโดยประมาณนั้นแต่ว่ามันที่ผมไปฝึกคือมันคือมันช่วยมาฝึกกันหลายๆที่อ่ะรวมกันมาทั้งตรงนู้นมาทั้งตรงนั้นมาทั้งตรงนั้นหน่วยหลายๆหน่วยกระทั่งหน่วยของผมเนี่ยก็เป็นหน่วยที่ไปฝากฝึกนะครับอ่ามาพูดถึงสัปดาห์ต่อๆมาก็จะเป็นการฝึกที่เข้มข้นขึ้นยิ่งสัปดาห์ที่ได้ปืนเป็นสัปดาห์ที่ผมยอมรับตอนนั้นเลยว่าวันแรกวันแรกวันเดียวเลยว่าโคตรหึงปืนนะครับผมและหลังจากเรารู้ฤทธิ์เดชของการมีเรียกได้ว่าอาวุธของเราเนี่ยมันมีส่วนประกอบบางชิ้นที่เรียกว่าซองกระสุนหายไปนั่นแหละครับพอซองกระสุนหายไปครั้งแรกเท่านั้นแหละครับผมนี่แทบอยากจะโยนปืนทิ้งเลย <laughs> มันก็เป็นในส่วนของนั่นแหละครับมันก็เป็นการโดนทำโทษไปเพราะว่าถ้ามันไปในสนามรบจริงๆอ่ะถ้าซองกระสุนเราหายอ่ะก็คือแบบก็คือเราตายได้เลยอะไรประมาณนี้มันก็เป็นการฝึกไปอะไรก็สนุกนะครับผมก็สนุกมาเรื่อยๆจนกระทั่งสัปดาห์ใกล้จะสัปดาห์สุดท้าย ผมได้กระเป๋าล็อกแซกอ่าพอไม่มีกระเป๋าล็อกแซกเพิ่มขึ้นมาปุ๊บความชอห่อมันก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็คือผมจะต้องแบกไอ้เป้เนี่ย <laughs> แบกเป้แบกปืนนะครับผมแบกทั้งหมดทุกอย่างนะครับผมเพื่อที่จะเป็นในส่วนของเรียกได้ว่า การฝึกเพื่อที่จะเป็นการเดินทางไกลนะครับผมก็ เป็นการฝึกของการเดินทางไกลเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของสิ่งต่างๆนะครับผมก็ เตรียมพร้อมผมก็ยอมยอมรับว่าตัวผมเองเนี่ยก็เตรียมพร้อมประมาณหนึ่งฝึกมาประมาณหนึ่ง ผมเป็นคนที่เรียกได้ว่าฝึกเนี่ย พยายามจริงจังกับมันมากที่สุด เรียกได้ว่าก็ หลังจากขึ้นกองร้อยมาแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วกองร้อยผมเป็นกองร้อยที่อยู่กันแบบว่าแค่น้อยมากๆถ้าเทียบกับกองร้อยที่อื่นอ่ะกองร้อยผมคือแบบน้อยมากๆจริงๆอ่ะกองร้อยผมนี่ก็แบบอืมนะครับปีหนึ่งจะรับทหาร แค่ ปีหนึ่งมันจะมีสองผลัดใช่ไหมมันจะรับทหารแค่ไม่เท่าไหร่เลยจริงๆในหน่วยผมนะในหน่วยผมในกองร้อยผมอ่ะในกองร้อยอื่นผมไม่ผมไม่แน่ใจไม่มั่นใจไม่แน่ใจเลย แล้วก็ มันก็จะมีในส่วนของ เดินจูงช้างเดินพาไปเที่ยวสวนสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนแบบ อันนั้นแหละวิ่งแก้พงแก้ผ้าอะไรกันเงี้ยมันก็มีตามๆกันไปนะครับผมก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับใน ค่ายทหารในส่วนของการฝึกทหารใหม่อ่ะ part หน้าผมอาจจะมาในส่วนของการเป็นครูทหารใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็ต้องขอลองไปรวบรวมอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมต้องไปจดไปจำในสิ่งต่างๆนะครับผมก็วันนี้เรามาพูดคุยประมาณหนึ่งแล้วมาแบบมาบ่นมาพูดอะไรแบบ ให้มันเห็นภาพขำๆตอนตอนฝึกผมยอมรับว่าตอนฝึกผมท้อผมแล้วแต่ ใจมันสู้อ่ะเหมือนที่จ่าเคยปวดกับผมไว้นะครับผมว่าความจริงแรงเราอ่ะมันหมดไปตั้งแต่ สองสาม วันแรกแล้วที่อยู่ได้จนขึ้นกองร้อยเนี่ยมันก็คือแรงใจล้วนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ